สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเลาะในเมืองด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ถามว่าหนาวไหมก็หนาวนิดหน่อยจ้ะ แต่ก็ยังดีวันนี้มี แดดมั่งบดมั่ง เดี๋ยวไปด้วยกันนะจ้ะ มีแดดแล้วค่ะ มันอาจจะแปรปรวนมากเด้อค่ะเด้อ หนาวหนาวร้อนร้อนๆอยู่แบบนั้นนะคะ วันนี้วันเสาร์รถเยอะ ช่วงนี้จะบนช่วงแม่น้ำข้ามสะพานตรงนี้ ก็ไม่เห็นอีกแล้วนะคะเด้อที่ว่าแม่น้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ เราก็จะไปเห็นนู่นละค่ะ อีกปีหน้านะคะ เดือนมกราปีหน้านู่นละค่ะ จะเห็นอีก อันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีค่ะ สำหรับแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนะคะเนาะแต่ ตรงชายฝั่งยังมีหลงเหลืออยู่ค่ะขาวๆอยู่โน้นนะคะ ฝั่งโน้น ตรงชายฝั่งยังมีหลงเหลืออยู่ พวกเราก็จะเวลามีแสงแดดออกนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกก็จะอีกประมาณนึงค่ะ ในอารมณ์ในส่วนตัวนะคะเนาะเพราะว่าในช่วงฤดูหนาวมันก็จะหนาวมันก็นั่นแหละค่ะที่บอกว่าบางทีบางท่านบางคนก็จะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างกันนี้พอมีแสงแดดพอออกนอกบ้านได้ มันก็จะมี อีก <laughs> ยายสนนี่มีอีกแบบนึงเลยแหละค่ะพี่น้องจ๋า แม่ทนมาเจ็ดเดือนนะคะเนาะเจ็ดเดือนเต็มๆเลย เอาจน แบบ ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วนะคะทำคลิปทำวิดีโอก็ถือแต่ นี่แหละค่ะ โทรศัพท์รอบบ้านอยู่ดีนะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนที่ว่าไม่ทิ้งยายสนยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่ไม่ทิ้งกันหลังจากเก็บเห็ดแล้วเพราะว่าหิมะตกแล้วยายสนก็ไปไหนไม่ได้ยายสนก็ทำคลิปทำวิดีโอพยายามลูกขยันค่ะลงคลิปวันละสองเวลาไม่มีพลาดแม้แต่วันเดียวเลยค่ะ ก็ลงทุกวันค่ะ ถึงว่าจะมี จะมียอดวิวดีมั่งไม่ดีมั่งยายสนก็พยายามจะทำเพราะว่าก็อย่างกันนี้แหละค่ะ เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่เราเรายังช่องเล็กอยู่เนาะค่ะเนาะยายสนกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่ไม่ทิ้งยายสนเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ได้ไปเก็บผักหาปลาแล้วค่ะ เราก็จะทำคลิปผสมประเสกันออกมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จะถึงปั๊มน้ำมันแล้วค่ะ ปั๊มนี้แหละค่ะ พวกเราจะมารับประทานอาหารกันอยู่ที่นี่อาหารเขาอร่อย ค่ะ อันนี้ก็เกือบจะถึงชานเมืองนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เข้าเมืองไปเลี้ยวขวาไปก็เป็นในเมืองเนาะค่ะ เลี้ยวซ้ายไปตรงไปก็เราก็จะไปเมืองหลวงไปเฮลซิงกินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวไปปั๊มน้ำมัน อันนี้เป็นวงเวียนนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะใช้วงเวียน ถ้าหากไม่มีไฟแดงเขาก็จะเป็นวงเวียนด้วยค่ะ ถนนบ้านเขาปลอดภัยมาก ตรงไหนที่ไม่มีไฟแดงด้วยค่ะเด้อเขาจะทำเป็นวงเวียนค่ะ อันนู้นสวยมากค่ะ เขตที่สนอยู่มันจะเป็นบ้านป่าบ้านเขาบ้านหินนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่รู้ว่าซิกแซกไม่รู้ว่ากี่ซิกแซกเลยค่ะ ขับรถก็งงเหมือนกันละค่ะ อันนี้ก็ให้ดูกันชัดๆ นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่า ตอนมาใหม่ๆจะไม่กล้าจับรถเลยเนาะค่ะ ต้องนั่งให้ชินก่อน เพราะว่าถนนเขามัน อืมซิกแซกมาก โอเคค่ะ ถึงปั๊มน้ำมันแล้วค่ะ ไปไปข้างในนั่นน่ะสิสะ
Kato kuinka mustaksi palaa.
อืมหมวกก็ถอดไม่ได้พี่น้องจ๊ะหนาวหนาวมาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ Minun paras ruoka perunamuusiosta. มันบดเป็นอาหารโปรดของยายสนที่นี่เนาะค่ะเนาะ
Kato.
อืม
Sieni.
คุณตาเอาเอาเห็ดมา
Saat ottaa noita, ei yhtään suolaa, minä en tykkää pitää se suolaa.
ไม่ในห้องแกะออก
Mm.
คุณตากินเค็มแกบอกว่ามันมันจืด
Mä
แต่ยายสนบอกว่าพอดียายสนก็กินเค็มเหมือนกันแต่ว่า กินเค็มมากคุณหมอห้ามกินแล้วค่ะเนาะ คิดถึงคิดถึงลูกชิ้นบ้านเรา อันนี้ลูกชิ้นบ้านเขา ก็เขาทำแบบนี้นะคะ เนื้อก้อนเนื้อปั้นเฉยๆ เหมือน เหมือนเนื้อเราที่ว่าเราบด แล้วก็ปรุงเครื่องแล้วก็ปั้นเฉยๆนั่นแหละค่ะ เหมือนต้มจืด รสชาติออกมาแบบนั้น
Kato, täällä on ruokaa. Käynkö sanomassa keittiössä, tulkaa hakemaan pois.
อื ม
Ei se.
กินปลาแซลมอน ปลาแซลมอนมันมีก้าง ปลามันก็ต้องมีก้างระวังเอาเองเนาะค่ะเนาะ นี่แหละคนที่นี่เขา เขากินปลาเขากินยาก เพราะว่าเขากลัวก้าง กินแบบบ้านเขาเด้อค่ะเด้อ บ้านเรา ช้อนส้อมเราจะหงาย หงายส้อมขึ้นเขาคว่ำลงอย่างกันนี่ก็กินแบบเขา บ้านเราจะหงายขึ้นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ บ้านเราก็จะหงายแบบนี้ แต่ของเขาคว่ำลงค่ะ ออกมาข้างนอกก็หนาวหนาว ช่วงนี้อากาศยังไว้ใจไม่ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า หิมะในดินน่ะ น้ำแข็งในดินเขายังไม่ละลายหมดค่ะ น้ำแข็งในดินเขายังไม่ละลายหมด อ้าวคุณตาออกมาหรือยังหรือว่าคุณตาเข้าไปในห้องน้ำ พากันมากินข้าวที่ ปั๊มน้ำมันค่ะ เดี๋ยวจะไปตลาดต่อ คุณตานั่งรออยู่บนรถ โอเค เสียงลมมันตีอยู่ค่ะตรงนู้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ายายสนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ อุ้ยหนาว ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ